โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมัง
อิมัง
สูปพยัญชนะ
สูปพยัญชนะ
สัมปันนัง
สัมปันนัง
สาลีนัง
สาลีนังน้อมถวาย
ภัตตาหาร กับทั้งของบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ภัตตาหาร กับทั้งของบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ญาติทั้งหลาย ซึ่งมีปู่ย่าตายาย
ปุยตายะ
บิดามารดาเป็นต้น สิ้นกาลนานเทิน ครับช่วยกันประเคนนะครับช่วยกันเอาแล้วครับทุกอย่างเลยครับช่วยไปเอาไปช่วยกันช่วยกัน
เคน ฟังเข้าไปฟังเข้าไป
ผู้หญิงก็ได้ฮะ
ผู้หญิงก็ได้เชิญครับ
เพื่อความรวดเร็ว
เข้าไปเลยครับ
ไม่เอาไว้เอา ไม่สามัคคีกันนะ เทียนที่กดน้ำ
กรวดน้ำ
โนยาตินังโหนตุ
โยนะมัง
สุขิตาโหนตุ
ตา
ยาตโย
ยะตะโย
ขอกุศล ผลกรรม ที่ทำนี้ จงเป็นที่ ประจักษ์แจ้ง ทุกแห่งหน
กรวดน้ำเลยกรวดน้ำ
จงสำเร็จ แด่ญาติมิตร สนิทชน
กรวดน้ำเลยครับกรวดน้ำ
ที่เวียนวน ตายเกิด กำเนิดมา สรรพสัตว์ ทุกทั่วหน้า เทพารักษ์ จงประจักษ์ ในกุศล ผลนี้หนา พ้นจากทุกข์ ประสบสุข ทุกเวลา
เวลา
สมดังข้า
คุณค่า
อุทิศให้
ให้
ด้วยใจเพลิ
ใจเทินสาธุเทิน
น เราก็ ตั้งใจ ไหว้พระต่อไปครับ
อายุ